สวัสดีครับ พบกับผม Wolf Add Special Fried Egg นะครับผม
Ash, tell me you killed that pilot.
I am dealing with him.
เรา มาต่อกันใน part ที่ 4 นะ ฮะ หลังจาก part ที่แล้ว
Stop getting caught up in your games.
ที่ BT ของเราโดนจับ ตัวไปนะครับ
Am I not allowed to enjoy myself while I work?
เรา ต้องมาตามหา PT ของเรา นะฮะ
Not when your work suffers.
ก็สไลด์ลงมา จากท่อด้านบนนี้นะครับ
Point taken. Ash out.
เราไปต่อกันเลย ดีกว่า
Don't worry. With the price I'm putting on his head,
ปึ๊บ มา
buy all the toys you want.
เรากำลังตามไป
Sector 4 Charlie. Detonate charges 21 through 29.
โอ้ย นี่มันใต้ดิน
To all IMC personnel, this is Ash. I am sorry to report, due to your inability to contain the security breach, I have been forced to scuttle the entire complex.
อุ้ย ทางนี้แหละทางนี้แหละ ตามทางไป เรื่อย ตามท่อไป
Some of you may consider this overkill. It is. I suggest you evacuate immediately.
นั่นไงโดมที่เราออกมาปะ เฮ้ยมีโดรนเห็นเราปะข้างล่างนี้ กดไปก่อนปุ่มอะไรไม่รู้
Restock Prowler containment.
มันคืออะไร นี่อย่าบอกนะต้องไต่ไปบนนี้ ใช่หรือไม่ ตัวนี้มันเข้าไม่ได้นะ อุ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อไอ้ <laughs> ไดโนเสาร์ของเรา อุ้ย อุ้ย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  โชคร้ายไปนะน้อง เหมือนบอกไปในๆว่าต้องมาทางนี้
Pilot, I do not know what you did, but a series of explosions just weakened the manipulator arm.
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
I have broken free.
ละมั้งใช่ไหมแบบนี้ป่ะ ขึ้นมาบนนี้ได้แล้วไงต่อ วิ่งไป ก่อน
This place is falling apart.
อุ้ย
I suggest we leave. You are not far from my location.
ยังตาดีทัน
Marking your HUD.
มองทันมองเห็น เรียบร้อย ใต้นี้ปะอุ้ย หน้าแดงเลย ยิงทิ้งก่อนถ้าเห็น <laughs> ถ้าไม่เห็นก็เรียบร้อยหน้าแดงแบบตะกี้เนี่ยฮะ เปลี่ยนซื้อก่อน เพื่อความอุ่นใจ80 นัดดีกว่า30อยู่แล้วเอ้ยนั่น BT เราเนี่ย เฮ้ยลงตรงนี้ได้ปะ ได้ลงได้อยู่แล้ว ก็ ปีนทางนู้น เฮ้ยเราจะข้ามไปยังอ๋อนี่ไง โอเคโอเคเดี๋ยวไต่ไป อันนี้รู้ไม่ต้องบอกรู้เลย รู้ด้วยสัญชาตญาณ วิ่ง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 กระโดด มาแล้ว BT โอ้ยอย่างเยอะเลย
This is a highly dangerous environment. I suggest you embark, pilot.
โอ้ ยิงลูกซองเนี่ยลูกซองเนี่ย ป้าบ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  ไดโนเสาร์ก็มา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาออกไปออกไป เอาลูกซองไล่ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งแป๊บนึงเดี๋ยวอ้อมไปจัดการให้ อ้าวไปไหนละ
Pilot, I detect an exit beyond this dome.
<laughs> พังพอดี
Check your HUD.
ทางไหนต่อบีทีอุ้ยพื้นมัน
I am engaging a hostile Titan.
ต่างระดับ อุ้ยอุ้ย บีทีมาคุยกัน มา
Pilot control initiated.
นี่ผมขึ้นแล้วผมโหดขึ้นนะครับ ผมโหดขึ้นนะครับ ปิ้ว โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ต้องจัดการตัวใกล้ๆก่อน นี่ผมนี่บินขึ้นเลยครับอุ้ยอุ้ย นี่ไง ยิงมาดินี่ดีดกลับไปดิ เอวสุดแป๊บเอวสุดแป๊บ นี่ ดีดกลับ
Flight core ready.
คิวล็อกเป้ายิง ตั้มพังไปหนึ่ง เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง นี่ไง พังได้แล้วพังได้แล้ว มาไหมมาไหม นี่เรียบร้อยโอ้ ตรงนั้นน่ะอยู่ทำอะไรตรงนั้นน่ะนี่ไง ล็อกเป้า เอาให้ครบทุกนัดยิงไปอุ้ยมันหลบอ่ะมันหลบอ่ะโอ้โหแน่นอน
Flight core ready.
เดี๋ยวเข้าไปใกล้มัน เข้าไปใกล้มัน อุ้ย แป๊บเดียวแป๊บเดียวผมบินขึ้นเลยผมบินขึ้นเลย
Flight core activated.
ยิง นี่ หนัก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 ไปเลยเรียบร้อย เอกระสุน ไปทางนี้ต่อแหละใช่ไหม เฮ้ยแต่ผมขอปืนนี้ดีกว่าปืนแรกดีกว่าชอบปืนแรกแหละ กระบอกนี้ดีกว่า นั่งลง ปึ๊บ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  อุ้ย กดหมดแม็กหมดแม็กโอ้ยแค่หินบางหินบาง ปั๊ม เรียบร้อย
Enemy Titan down.
ยิงหมดไม่สนครับ ทั้งไดโนเสาร์และทหารโอเคเคลียร์ ไปไหนต่อ ขอดูก่อนนะขึ้นทางนี้ปะ เรียบร้อย น่าจะขึ้นทางนี้นะ มาถูกด้วย เหมือนมันกำลังจะพังเลยที่เนี่ย เคลียร์ 30 นัดเอง อยากได้เยอะกว่านี้สัก100 นัด อุ้ยอะไร เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว
Blisk has put a high price on your head, pilot.
ในที่สุดเรา ก็ได้เจอกันนะ
Dead or alive, that makes you worth something to me. Let us begin.
เฮ้ยโหมีโล่บล็อกกันด้วย ผมก็บล็อกอยู่ปะ นี่ล็อกเป้าไปไหนได้ อยู่ตรงนี้ไปไหนได้
All units fire at will. This pilot must learn his place.
นี่ อย่าให้อันติผมชาร์จเสร็จก่อนนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นาน อย่าเข้ามา ต่อยออกไป อย่าเข้ามาเราควรมีระยะห่าง เราควรมีระยะห่าง อันติผมมาแล้วนะ อันติ ผมมานะ
Poor so soon, pilot. You scare too easily.
เอ้ยหมดแม็กอุ้ยมันหลบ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 อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อย
You should.
นี่ไง เออ ออกมาออกมาเรียบร้อย ตึ ม
Enemy Titan down.
อุ้ยใครยิงมา ถอยก่อน
Security lockdown disengaged.
เปิดละประตูเปิดละ
Surface access is authorized.
อยู่บนนี้นี่เองยิงต้องนาน
Pilot, the security lockdown has been disengaged. I recommend we leave through the tunnel.
ยังยิงอยู่เลยอ่ะ โอเค เคลียร์ไปต่อ ทางนี้สินะ ปึ๊บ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  นี่อย่าบอกนะว่าจะจบ chapter แล้วอะ ทางเดินยาวๆแบบนี้
Pilot, I have concluded we should take no further shortcuts.
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ตัดจบว่ะ แต่ไม่เป็นไรผมแถมให้ครับ มา โอเคเรามาต่อกันดีกว่านะฮะ
Pilot, Major Anderson is here. Investigate this facility. I will meet you on the other side.
สถานที่รกร้างนี่มันอะไรกัน
Don't get captured again, BT.
เคลียร์ไหม
I will avoid all shortcuts.
โล่งไปนะเอาอีกแล้วเงียบอีกแล้ว เฮ้ย เราเจอ ศพ เฮ้ย
Overseer requests all teams working on the ARC analysis report to the lecture hall for General Marder's presentation.
วาร์ป วาร์ป ที่นี่มันที่ไหนภาพ หลอนเหรอ
Thank you.
เมื่อกี้อาจจะเป็นอีกห้วงมิติหนึ่ง
Maintaining stability. I don't think we're ready for testing. You're forgetting he's got Hammond in his
What just happened?
เล่นกับห้วงมิติซะแล้ว
There are distortions throughout this facility, and they appear to be causing a rift in time.
ทางนี้มีอะไร
I advise caution until we have further information.
วาร์ปอีกแล้ว
Decisively neutralizing the militia forces, we will in fact safeguard the existence of the human race, extending.
ว้าว ที่นี่เคยมีคนอยู่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เยอะครับ แต่ไม่ใช่คน ศพ <laughs> ทางนี้มีอะไรอะ ตามทางไปก่อน ปึ๊บ เฮ้ยที่โล่ง BT อยู่ข้างหน้าเหรอ
Reminder, identification credentials must be displayed at all times.
ทำ อะไรครับเฮ้ย เอาปืนจ่อสิ
Any suspicious activity should be reported to your nearest.
ตกเลย เฮ้ย ของจริงปะเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย มีตัวใหญ่ด้วย ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ ไดโนเสาร์มีปีก ว้าว แต่ก่อนนี้คือมีหุ่นยนต์ มีเครื่องบินอะไรเพียบเลย เราต้องลงไปปะเนี่ย
What is this place?
The IMC has multiple scientific research facilities throughout the frontier.
ทางนี้ไปไม่ได้ ให้ลงเหรอ
However, this particular one is unlike any known to the militia.
ลงปะวะ
How many of these facilities are there?
In the 8 standard months prior to Operation Broadsword, the 9th Militia Fleet captured or destroyed over 29 such installations.
หรือต้องไป ประตูนั้น ลงแหละ โอเค ออกขวาแล้วกัน ไอ้ออกซ้าย
Strange. I'm picking up traces of my own data signature within this area.
ระเบิด
The distortions must be affecting my scans.
ปืน เอามาแทนลูกซองแล้วกัน เดี๋ยวนะ เราต้องไปไหน BT ไปหา BT ใช่ปะ
Interesting.
ยังไง BT
I'm detecting traces of a massive energy explosion throughout this facility. However, your helmet data does not detect the same in the other timeline. None of these remains match the genetic profile of Major Anderson. He may still be alive.
โหแบบ เกลื่อนอะ
I recommend you check the main lobby of reception.
เลวร้ายมาก เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
I would accompany you, but unfortunately my chassis will not fit through the door.
เฮ้ย ยังมีหุ่นยนต์อยู่ ระเบิด เข้าไปนะ เฮ้ย เราเจอ เฮ้ย ตายไหม ตัวเดียวปะ ตัวเดียว <laughs> ตกใจ มาแต่เสียง ตอนแรกไม่เห็นตัว นี่เพื่อนเราหรือเปล่า ดูจากหมวกแล้วเหมือนจะเป็นเพื่อนเรา
BT, I found Anderson.
ทำไมเหลือครึ่งตัวอย่างนั้นวะนะ
He's, in the ceiling.
Objective complete. We have rendezvoused with Major Anderson.
It's cold, BT.
Correct. Anderson's current temperature is 17 degrees Celsius, below the threshold of human survival.
เข้าในนี้เหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ประตูมันไม่เปิดมันได้แค่นี้ ฝ่าเข้าไปไม่ได้ด้วย กลับไปหา BT ก่อนแล้วกัน ขี่เรามาแล้ว
Pilot, if you hand me Anderson's helmet, I will analyze it. I detect a breach in the Security Services building. I will provide access.
Checkpoint เรียบร้อย
I will remain here and scan the ring structure while you investigate the facility for intel and the missing device.
ดึงเสาไฟมาทำไมบีที มา โอเค
There's gotta be an easier way, BT.
ฟิลสลิงใช่ไหม
I will work on it.
โอเค จัดให้ ว้าว ดีตัวก่อนเฮ้ย ระเบิดนี่มันใช้ยังไงมาขอลองใช้เลยลูกหนึ่ง แล้วกดรีโมทเอาใช่ไหม โอเค คล้ายๆระเบิด C4 โหข้างในซากหุ่นยนต์เกลื่อนเลยอะ เฮ้ยเอาวาร์ปอีกแล้ว
Unauthorized personnel detected. Activating automated security.
เฮ้ยผมต้องยิงใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเกือบแล้ว เกือบตายหมดแล้วจริงๆ โอ้เยอะละเยอะละ ปั๊ม นี่สินะสาเหตุที่ให้ระเบิดมา ปั๊ม อีกตัวหนึ่ง ปั๊มเรียบร้อยหมดยังอะ เคลียร์ให้หมด มันยิงเข้าไหมเนี่ยยิงเข้าอยู่นะ นี่เหมือนพวกมันไม่ได้สนใจเราเท่าไหร่ ถึงยังไงเราก็ต้องเคลียร์นะเพื่อความปลอดภัย ของตัวเราเอง เราไม่รู้ว่ามันจะ error หรืออาละวาดอะไรขึ้นมาตอนไหน โอเคลูกซองดีกว่าระยะประชิด อุ๊ย ไม่น่าเข้าใกล้เลย ก็รู้ทั้งรู้มันจะระเบิดนะ ยิงทิ้งก่อน เคลียร์ทาง มีตัวไหนจะระเบิดไหม โอเค วาร์ปอีกแล้ว วาร์ปไปวาร์ปมาเว้ย ข้างบนนี้ ต้องวาร์ปกลับแล้วล่ะ ขอเช็คข้างบนก่อนนะนี่อะไร
Dr. Alexander Darren, log 14.6.
ข้อความหลอกข้อความไม่มีอะไร
The intruder.
วาร์ปอีกแล้ว เฮ้ย คือ มันกำลังจะตั้งปืนขึ้นมา <laughs> เฮ้ย แหม วาร์ปไปวาร์ปมาอย่างนี้มันก็น่ารำคาญนิดหน่อยแล้วนะ
Attention, security lockdown measures are being temporarily activated due to a minor security breach.
จังหวะตะกี้นี้เราข้ามมา ไฟอะไรอะ ตัดจบอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต่อกันเลยดีกว่าครับถ้างั้น <laughs> มันจะไวไปนะแต่ละ part เนี่ย ที่มันตัดจบเนี่ย อ๋อ นี่ครึ่งหนึ่งเนี่ยที่มันหัวมันลงไปอีกฝั่งหนึ่งอะ
Sorry, Anderson.
ของเพื่อนเรา มันคืออะไร โอเค มีสาธิตก่อนใช้
We ask that all non-combat personnel and research teams proceed directly to the nearest emergency shelter access point due to a minor
โอเค แล้วเราก็ วิ่งหน้านี้ได้เลย
Pilot Cooper, I have transferred some of my AI functions into your helmet in order to permit communication across time shifts.
มิตินี้มันยังไปได้อยู่ เอามาทดลองเหรอ เยอะมากอะ
We last spotted him headed towards wildlife research. Get the rest of the eggheads evacuated and set up a choke point.
Additional laser meshes are online. Let's box him in.
เฮ้ย ตายปะ ตายนะ โอเค เดี๋ยววาร์ปกลับกัน ต้องไปทางนี้แน่ๆ แต่ประตูมันเข้าไม่ได้แฮะ อ๋อ ทางนี้ปะ โอเค แล้วก็ ถ้าเราเข้ามาในกรง
Control, we've initiated contact with the intruder, but his movement is erratic.
อ๋อโอเค ลงมาข้างล่าง ทางนี้หุ่นยนต์ ข้างในนี้ปะ ต้องเข้าไปข้างในนี้ปะ ตรงนี้เข้าเลยปะ กระจกเหรอ อ๋อ มันก็ใสนะ กระจกใสจนไม่รู้ว่ามีกระจกอยู่ อ๋อ มันเสียนี่ ทางนี้ปะ ตรงนี้แล้วปืนพกเหรอ นี่กระจกไหม กระจก
What the hell? He was just over there.
อุ้ย โห อย่างเยอะเลย
Toby Marvin
โอเค อ๋อ เดี๋ยวต้องเข้าไปกดแผงวงจรนั่น เก็ตละ เก็ตละ แป๊บนึงนะ
In position. Activating turrets in southeast corridor.
แบบนี้นี่เอง
We have an intruder, heavily armed and dangerous.
ตรงนี้ วิ่งไปดีกว่า เพราะเมื่อกี้เราเห็นป้อมปืนเพียบเลย ห้องนี้มีอะไรปะ มีไดโนเสาร์หนึ่งตัว หนึ่งตัว ใช่ไหมหนึ่งตัวนะ <laughs> อย่ามาเพิ่มนะ เดี๋ยวเครื่องจักร นอนต่อไปดีแล้ว ข้างล่างทำไมปืนเยอะจังเลย ต้องมีเหตุผลที่ปืนเยอะ เดี๋ยวถ้าเราวาร์ปกลับไปอีกมิติหนึ่งต้องมีแจ็คพอตอะไรแน่ๆ พร้อมไหมครับ อ๋อ ไม่มี อ๋อนี่ไงเพิ่งลงมา กี่ตัว เยอะด้วยนะ ระเบิด บึ้ม วาร์ปกลับมาก่อน ตรงนี้เลย เอ้าอ๋อคนละมิติไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไร ดูสิว่าเกาะมันจะทนระเบิดสักแค่ไหนเชียว ก็ทนไม่ได้นี่หว่าโถ ขึ้นข้างบนเหรอ ต้องปีนไปแหละ สลิงขึ้นไปข้างบน ปึ๊บ ขึ้นไปอีกปะแค่นี้เนาะ โอเค
Security, Beta 4.
เมื่อกี้เลยแบบ
Do you copy? Beta 4, what is your position?
ต้องเก็บ กระโดด ได้ด้วย โอเค มาแล้ว
We're going forward with this. The test must be completed.
เดี๋ยว เข้าประตูนี้แล้วกัน ทางเดียวแหละ
Pilot, a fragment of Anderson's damaged log may be relevant here.
ข้างในนี้มีอะไร
Activating log playback.
Anderson log 341.
อุ้ยกระสุน
The IMC found something, all right.
เอานี้ดีกว่า
It can fold space and time.
C4 ดูแรงกว่า แล้วก็เฮ้ยปืนยิงระเบิดเหรอ
It sure as hell didn't build it,
ใช่ปะ
but they're restoring it.
เอามาดิเอามาลองหน่อย
Whatever they're planning, it's potentially catastrophic.
โอเค
Anderson out.
อะไร ตัวนี้ที่เราเข้ามา เฮ้ย โดรน นี่เรียบร้อยแอบไม่พ้นหรอกครับ
If we don't test the Ark's power now, we may never.
โอเค อุ้ยล่วงโอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย จังหวะกดไม่ดีเลย ดีนะข้างล่างไม่เป็นอะไรที่มันน่ากลัวกว่านี้ วิ่งข้ามไปก่อน ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยหมวกโอเค ขอวับกลับ
Have another chance.
เราจะเข้าไปยังไง
The Ark for delivery.
อุ้ยร่วง ลืม หรือบางทีเราอาจจะต้องลงไปข้างล่างแล้วกด ใช่ไหมลงแล้วกดสวิตช์ป่ะ ปึ๊บ จ้าเอ๋อุ้ยต่อยพลาดโทษที เขินเลย หนึ่งวิ่งวนวิ่งวน มันแรงพอที่จะระเบิดโล่ทิ้งครับ ว้าวในนี้มันคืออะไรอะ เอาละ ขอดูหน่อยนะ
Anderson's log 342.
เจอปืนอีกแล้ว
The Fold weapons power source is called the Ark.
กระสุนเรียบร้อยแล้ว ทำอะไรเหรอ
Doesn't look like they've perfected the casing.
ข้างในนี้มันต้องมีอะไรเหรอ
This one's empty. The Ark must be somewhere else.
แต่มันไม่อยู่
Anderson out.
มันมีอะไรอยู่ข้างในเอ้ยประตูนั้นเปิด
Ark prepped for delivery and en route to the test chamber.
กำลังไป นี่ไงไม่ได้แดกหรอกบอกเลยจังหวะเนี้ย ตาไวขึ้น อะไรอะ โดรนยังอุตส่าห์ปล่อยโดรนออกมาอีกนะ อุ้ยวิ่งกลับเลย ผงระเบิดปะ โอเครู้ละต้องเข้าอีกมิติหนึ่ง รีโหลดสักครู่ ผมจะใช้ปืนนี้ มันต้องจังหวะแบบเร็วมากๆสินะ นี่ไงผ่านมาแล้ว โอเค ก็ ว่ามาทางนี้ ในนี้มีอะไรบ้าง เช็คข้างบนก่อน ประตูไฟ
Spin up the outer ring. Test sequence will commence once
ว้าวมีของให้เก็บ
the Ark is in place.
นี่อย่างนี้เนี่ย อ่าฮะ ไหนต่อ เอ้ยกดผิด ชอบกด Q ตลอดเลย มาทางนี้แล้วกัน อาจจะต้องไปทางนี้เมื่อกี้ลงไปแค่เก็บของอย่างเดียว มีกระจกปะเนี่ย โอ้โหกระสุนผ่านได้อย่างนี้ไม่มีกระจก โอเค ก็แค่สลับไปสลับมาแป๊บเดียวน่ะ เฮ้ยมนุษย์เหรอ อ๋อเคยน่าจะเป็นคนอยู่ในนี้ตอนแรกนะ โอเคสลับ ก็วิ่งไปตรงนี้ปึ๊บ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  อุ๊ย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 ร่วงเลยโอ้โห เอาใหม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับเราเล่นใหม่ได้ วิ่งไป มา เรายิงก่อนเรายิงก่อน ที่เรารีบไปหน่อย โล่หนาอีกแล้วนะไม่เป็นไร เรากดแม็กเลย กันกระสุนดีจริงๆ แป๊บเดียวแป๊บเดียว แตกยังเรียบร้อย โล่แตกแล้วโล่แตกแล้ว ต้องวิ่งแล้ว นี่ไง ผมมาละ อุ้ยร่วง ไดโนเสาร์ หมดแม็กกี่ตัววะเนี่ย อุ้ย กลับมาก่อน เยอะจัดเลย เตรียมความพร้อมแป๊บเดี๋ยวก่อน ปืนระเบิดนี่ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ละ ปืนนี้น่าจะเป็นจำเป็นกว่า มา ต่อให้จบจากเมื่อกี้ เรียบร้อย โอเคขึ้นข้างบน สลิงไฟฟ้า ปิดไฟฟ้าเรียบร้อย ไฟ ปิดเรียบร้อย แล้วก็ข้ามไปสินะ เดี๋ยวนะ โอเคสลับซ้ายขวา ตรงนี้ต้องสมาธินิดนึง ประมาณนี้ นี่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เอาอยู่
Ark successfully delivered to Vault Weapon Rooms. Commencing test run.
ทางนี้ปะ
Pilot, the rings at my location contain a large amount of residual energy.
อุ๊ยไฟไหม้ อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เป็น ไฟ
This was the Ark's final destination.
แย่มาก
Anderson's plan indicated a recon mission within close proximity to the center of the active rings.
ไปต่อทั้งอย่างนี้เลยแล้วกัน อีกมิติหนึ่งก็ยังมีไฟอยู่ ไม่น่ายากง่ายๆมาละ ทางไปต่อทางไหนทางนี้เป็นไฟตอนแรกเหรอ น่าจะต้องลงไปแล้วสลับมิติปะ เนาะ โอ้ย เอาอย่างนี้เลยนะ เกือบจะโดนใบพัดปั่นแล้วตกใจอยู่นะ
They were targeting this planet's moon as a test. This damn thing was just a test.
เนี่ยมันต้องมี ลูกกลมๆอยู่ตรง
One of our own planets is next.
กลาง ใช่ไหม
They're going to hit hard. And they moved up the timeline.
ข้างล่างมีอะไรปะ
I have to get this intel to Sarah.
เจอศพหนึ่ง
Hold it right there, pilot.
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เกิดการต่อสู้ เกิดการต่อสู้เกิดขึ้น อุ้ย ขอไปดูหน่อย เอ้ย
That was Major Anderson's final recording.
อ๋อ แล้วก็ตกมา เกิด การแย่งปืนกัน
Cooper, based on your recon of this facility, I may have a plan.
เกิดขึ้นตรงนี้แล้วก็ น่าจะวาร์ปหายปะ
Meet me outside.
โอเค ไปทางโน้นนะ ไป วิ่งขึ้นตรงนี้ไปเลย
I would like to spend some time today to talk about the value of
อุ้ย กดหมดแม็ก
All non-combatant sectors, please display security.
เรียบร้อย ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เรามาต่อกันใน part หน้า part ที่ 5 นะครับ ถ้าชอบยังไงเดี๋ยวกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ